แม่น้องภูมิมาห้างพี่น้อง มาห้าง มากับเด็กน้อย เด็กน้อยเนี่ย ไหน say hello หน่อยครับ มากับเด็กน้อย แล้วก็มากับผู้สาว ผู้สาวกำลังเบิ่งขนมอยู่พี่น้อง จะเป็น เฮาอยู่แผนกเบเกอรี่จ้ะ แผนกเบเกอรี่ เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะพาย่างไปข้างนอกอีกเนาะจ้ะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งของกันจ้ะ ของห้างนี่แบบว่าหลายหลายจ้ะ เป็นห้างที่อยู่ใกล้บ้านแม่น้องภูมิจ้ะ พู้นผู้สาวย่างไปแล้ว พี่ต่ายไปดูดอกไม้กันปะ ไปดูดอกไม้กัน แผนกของแบบว่าตรงนี้จะเป็นพวกผลไม้กับของสดจ้ะ ห้างนี่สะอาดสะอ้านมากพี่น้อง แล้วก็คนไม่พลุกพล่าน ของกะราคาก็บ่แพง แม่น้องภูมิจะพาไปเบิ่งแผนกดอกไม้พี่น้อง ไปดูดอกไม้กันเนาะลูกเนาะ โชว์ ไปพี่ต่ายมาทางนี้ นี่แม่น้องภูมิพามาเบิ่งดอกไม้ โอ้ยพี่ต่ายมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย พี่น้องเบิ่ง แม่น้องภูมิจะพามาเบิ่งดอกไม้ แผนกดอกไม้นี่สวยมากพี่น้อง เบิ่ง สวยมากๆเลย นี่มีดอกคาร์เนชั่นสีแดงกับสีชมพูด้วยนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกกุหลาบสีขาว สวยมากเลยพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะย่าง พาย่างเบิ่งอีกทั่วๆเด้อจ้ะ เพิ่นซื้อผลไม้ เพิ่นเบิ่งผลไม้พี่น้อง พี่ต่ายเอาอะไร ขนุนเหรอ อันนี้คนน้อย คนน้อยนั่งกินขนมอยู่ในรถ <laughs> ไปต่อ ไปทางไหนพี่ต่าย ไป นี่ที่แม่ของภูมิกำลังจะพาย่างไปจะเป็นแผนกของสดจ้ะพี่น้อง แผนกของสด ก็จะมีพวกกุ้ง พวกหอย พวกปู พวกปลาเนาะพี่น้อง ห้างนี่ก็จะกว้างมากเลยนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นแผนกของสดทั้งนั้นเลยจ้ะ กุ้ง กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง ใหญ่มาก ใหญ่มาก แต่ตัวใหญ่ๆ เอาสักตัวไหมล่ะพี่ต่าย มาดูสิ ใหญ่มากเลยอ่ะ น้องเบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่น้องภูมิอีก ใหญ่มาก นู่นก็จะเป็นแผนกปลา แผนกปลา แผนกแบบว่าของสดอาหารสดแหมจ้ะ แบบว่าสะอาดสะอ้านมากเลยเดะจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องภูมิก็จะไปซื้อหมู อันนี้แผนกปลา นี่จะเป็นแผนกหมู แม่น้องภูมิส่วนมากแม่น้องภูมิจะมาซื้อหมูในนี่แหละพี่น้อง มาซื้อหมูในห้างนี่เนาะจ้ะ เพราะแม่น้องภูมิว่ามันสะอาดสะอ้านดี จะเป็นหมูแบบว่าที่เขาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็หมูสับเนี่ย ส่วนมากแม่น้องภูมิจะซื้อแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาถุงก่อน เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะไปเอาหมูสับก่อน เพราะว่าหมูสับแม่น้องภูมิก็หมดแล้ว นี่หมูสับก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ สะอาดสะอ้าน ราคาก็บ่แพงพี่น้อง หมูหั่นแกง แม่น้องภูมิก็จะมาซื้อแบบนี้จ้ะ หมูที่ว่าเขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ยแม่น้องภูมิจะซื้อแบบนี้จ้ะ แม่น้องภูมิว่าแบบว่ามันก็เขาหั่นให้แล้วเนาะ ก็สะอาดสะอ้านดีจ้ะ อันนี้ซื้อเสร็จแล้วแม่น้องภูมิก็จะมาชั่งน้ำหนักจ้ะ ผู้สาวย่างออกไปก่อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปแผนกลูกชิ้นจ้ะ เพราะว่าแม่น้องภูมิจะไปซื้อลูกชิ้นให้พี่ภูมิเนาะจ้ะ ห้างนี้เขาก็จะมีแบบว่าปลูกผักออร์แกนิกไว้เด้พี่น้องเบิ่ง เขาปลูกผักออร์แกนิกเองแหม เห็นบ่ พู้นผู้สาวไปแล้ว เดี๋ยวแม่น้องภูมิไปซื้อลูกชิ้นกับไส้กรอก โล่งสบายบ่พี่น้องเบิ่ง โล่งสบายมาก แล้วของแบบว่าก็มีทุกอย่างเลยนี่พี่น้องเบิ่ง ผู้สาวซื้อของอยู่พี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งของกัน ไปซื้อลูกชิ้นให้พี่ภูมิ ไส้กรอกอันนี้แซ่บเด้พี่น้องนี่ แซ่บมาก อะไรพี่ต่าย กิมจิ พี่ต่ายดูวันผลิต ดูวันผลิต ถ้าสมมุติว่ามันผลิตไว้นานแล้วมันจะเปรี้ยว ต้องแบบว่าเอาเพิ่งผลิตใหม่ๆ มันจะเปรี้ยวไม่เยอะ มีทุกอย่างได้พี่น้อง มีกิมจิ มีผักกาดดอง มีหัวไชเท้าดอง ของแบบว่าของเกาหลีอะ มีหมด เนี่ยลูกชิ้นพวกเนี้ยแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแผนกไส้กรอกทั้งนั้นเลย แต่ว่าแม่น้องภูมิชอบกินหมูยอพี่น้อง หมูยอ หมูยออันนี้แซ่บ แม่น้องภูมิมาซื้อประจำ อันนี้ก็แซ่บเด้อนี่ เป็นลูกชิ้นเอ็น เนี่ย อันนี้ก็แซ่บ แม่น้องภูมิจะเอาตัวนี้ล่ะ แล้วก็ อุ๊ย อันนั้นไม่มี ไม่มีที่แม่น้องภูมิจะมาเอา เป็นของแช่แข็ง แผนกของแช่แข็งพี่น้อง หลายอยู่ แล้วโชโชเอาอะไร โชโชจะซื้ออะไรลูก หือ จะซื้ออะไรลูก มันแบบว่าห้างนี้มันโล่งเนาะพี่น้อง ก็ย่างสบาย เดินสบายเลย เด็กน้อยก็มัก <laughs> แผนกแบบว่ามันส่วนมากจะเป็นของอยู่นี่จะเป็นแบบว่ายกแพ็คไหมพี่น้อง คล้ายๆกับแมคโครแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นแมคโคร